สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายวิคเตอร์มาจิดโคบิ ชื่อเล่นน้องมาจิดอายุ 7 ปี ผมเป็นยุวทูตน้อยหมอซาจิตอาสา และเป็นทูตวัฒนธรรมแห่งสยามจังหวัดสุราษฎร์ธานีด้วยครับ วันนี้ผมมากับเพื่อนครับ ให้เพื่อนผมแนะนำตัวก่อนนะครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงณภัชยา แว่นหอม ชื่อเล่นชื่อว่าต้นน้ำค่ะ อายุ 6 ปีค่ะ อยู่ชั้นป.1
วันนี้พวกเราสองคนมาสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองครับ เป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวจังหวัดสุราษฎร์ธานี นั่นก็คือ
ศาลหลักเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ
ใช่แล้วครับศาลหลักเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ ศาลหลักเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีตั้งอยู่ที่ถนนดอนนก ตำบลตลาด อำเภอเมืองสุราษฎร์ธานี จังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ ทั้งนี้มีความเชื่อว่าการไหว้เสาหลักเมืองภายในศาลหลักเมือง จะช่วยในเรื่องการงาน คิดหวังให้การงานก้าวหน้า จะประสบความสำเร็จ เหมือนเสริมหลักความมั่นคงให้กับชีวิต ช่วยตัดเคราะห์ต่อชะตา เสริมดวงวาสนาบารมี ในหน้าที่การงานจนไปถึงการใช้ชีวิตครับ
นี่เราสองคนเตรียม พวงมาลัยกับดอกไม้มาเองค่ะ
ส่วนเครื่องสักการะอื่นๆ เราจะไปอุดหนุนที่จุดบริการกันครับ ใครที่ผ่านมาแถวนี้หากต้องการจะกราบไหว้ศาลหลักเมือง ถ้าไม่ได้เตรียมเครื่องสักการะมา ไม่ต้องกังวลครับ บริเวณประตูข้างหน้าของศาลหลักเมือง จะมีซุ้มดอกไม้ ขายธูปเทียนแล้วก็เครื่องสักการะอยู่ครับ
เคมาธิพร้อมแล้วเราเข้าไป ด้านหน้าของศาลหลักเมืองกันเลยค่ะ
ตอนนี้เรามีเครื่องสักการะกันแล้วนะครับ เราจะนำเครื่องสักการะไปถวายกันข้างบนครับ ไปกันเลย ก่อนอื่นควรถอดรองเท้าไว้ด้านล่างนะครับ ถ้ามากันหลายคนไม่ส่งเสียงดังรบกวนคนอื่น ต้องมีความสำรวมทั้งกายวาจา และตั้งจิตให้มีสมาธิ จะทำให้ความคิดและจิตใจสงบบริสุทธิ์ พร้อมรับพลังงานที่ดีจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับ และที่สำคัญการไปไหว้พระขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ควรแต่งกายให้สุภาพเรียบร้อย เพื่อเป็นการเคารพสถานที่ด้วยนะครับ สำหรับประวัติความเป็นมาของศาลหลักเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานี ศาลหลักเมืองที่นี่งดงามด้วยสถาปัตยกรรมศรีวิชัยที่เก่าแก่ มีร่องรอยทางประวัติศาสตร์แห่งอาณาจักรศรีวิชัย มีความเจริญรุ่งเรืองมาแต่โบราณกาล จนถึงปัจจุบัน และมีแนวโน้มว่าในอนาคตดินแดนแห่งนี้จะเป็นศูนย์กลางความเจริญทางด้านวัตถุและจิตใจในบริเวณภาคใต้ตอนบนครับ การก่อสร้างศาลหลักเมืองสุราษฎร์ธานี เพื่อน้อมเกล้าน้อมกระหม่อม ถวายเป็นพระราชสักการะและเฉลิมพระเกียรติ เนื่องในมหามงคลวโรกาส ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ทรงครองสิริราชสมบัติครบ 50 ปี ในวันที่ 9 มิถุนายน พุทธศักราช 2539 เพื่อเป็นสิริมงคล เป็นหลักชัย และมิ่งขวัญ รวมทั้งเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวสุราษฎร์ธานีครับ บริเวณที่สร้างศาลถือเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ เดิมเป็นที่ตั้งของศาลากลางจังหวัดหลังเก่า อีกทั้งยังเคยเป็นที่ประดิษฐานพระบรมรูปรัชกาลที่ 5 ทุกปีในวันที่ 11 เมษายน ที่นี่จะมีพิธีสมโภชองค์พ่อหลักเมืองอย่างยิ่งใหญ่ด้วยครับ ศาลหลักเมืองที่นี่ตั้งอยู่กลางเมือง สวยงาม โดดเด่นเป็นตระหง่าน ล้อมรอบด้วยสนามหญ้าสีเขียวขจี กลางวันเปิดให้คนเข้ามาสักการะบูชา เดินชมพักผ่อน โดยเฉพาะในช่วงเย็นถึงค่ำ จะมีประชาชนเข้ามานมัสการศาลหลักเมืองกันหนาตา แม้แต่นักท่องเที่ยวก็ไม่พลาดที่จะแวะมาสักการะ ตอนกลางคืนมีการเปิดไฟตกแต่งสวยงาม เดินเลยไปอีกหน่อย จะมีจุดชมวิว เป็นลานริมน้ำ โล่ง บรรยากาศดี และมองเห็นสะพานข้ามแม่น้ำตาปี ตกแต่งไฟประดับอย่างสวยงามด้วยครับ ใครที่ยังไม่เคยกราบไหว้ศาลหลักเมือง ควรไปสักการะให้ได้สักครั้งนะครับ เพื่อความเป็นสิริมงคล ช่วยเสริมพลังบวก และนำมาซึ่งความสุขความสบายใจในชีวิต เพื่อยึดมั่นในการทำดี ชีวิตจะประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆครับ แต่อย่าลืมนะครับ การที่จะประสบความสำเร็จและสมดั่งใจปรารถนาตามที่อธิษฐานขอพรได้นั้น เราก็ต้องลงมือทำขึ้นอยู่กับความตั้งใจและความพยายามของตัวเราด้วยนะครับ ก่อนจากกันวันนี้ เราสองคนก็ขอให้เพื่อนๆที่ชมคลิปนี้ประสบความสำเร็จดั่งใจหวัง โชคดีมีชัย และก็ขออนุโมทนาบุญร่วมกันในครั้งนี้ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ